นี่ครับผมเจอเพื่อนผมแล้วครับ นี่ครับเพื่อนผม แล้ววันนี้ผมจะมาสอนเรื่องวาดรูปนะครับ เป็นครั้งแรกเลย อ่า อย่างแรก ที่ตั้งกล้องก่อน อึ๊บอึ๊บ ถูกกล้องจริงกูนี่แหละ เอาอะไรอะ เกียร์เลยครับทุกคน อันนี้ฮะ ผมถนัดข้างซ้ายครับ ความจริงผมไม่ได้สร้างให้ใครดูนะ นอกจากเพื่อนผม ชื่อว่าหยวน จริงเมื่อคืนฝึกวาดรูปอยู่ วาดง่ายๆครับ วาดทรงตัวเองครับ ที่จริงผม อยู่ปสองทับหนึ่งครับ เอาตอนแรกที่ผมใช้หน้านี้ดีกว่า ไม่เอาใช้หน้าเก๋นะครับ <laughs> แล้วก็มีคน อย่างน้อยก็เจอช่องเพื่อนผมแล้ว เอ้า ยังลบกูหาย ยังลบกูอยู่ไหน ยังลบกูอะ อ่าเจอแล้ว โอเคเดี๋ยวนะวะ โอเค โอเคโอเค คุณ รอแป๊บนะ อืม ตรงไหนวะ โอ้ก่อนนะ โอ้ย ยากมากเลยครับ อย่างรูปนี้ผมไม่ ไม่มีใครจ้างไงผมพูดนะ แต่ ผมใช้ เองครับ กูดับ นี่ครับ ทำงานต่อครับ ได้แล้วครับ <coughs> เอามาสอนต่อ โอ้ย อ่า เอ้า แป๊บนึงครับ ขอลบตรงนี้ก่อน ลืมพื้นที่ครับ ร่างที่ผมใส่สูตรครับ นะครับ แบบนี้ จริงๆผมใช้ดินสอนะ ที่จริงไม่ต้องตัดเส้นหรอก ผมยังไม่รู้เรื่องการตัดเส้นครับ เพราะว่าผมเพิ่งอยู่ป สอง เอ้า ดักเฉย นี่นะได้ข้างล่างละ อ่ะ ให้เพื่อนเอารูปนี่ไปใช้ในช่องเขาได้นะ แต่ผมไม่ได้ให้คนอื่นใช้ช่อง ใช้คลิปนี้หรอกครับ แต่เอาไปเป็นภาพโปรไฟล์ได้นะครับ รูปช่องครับ ยังไม่รู้ว่ามันจะพอกับรูปช่องไหมครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยร่างนี้ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ เดี๋ยวเอาอีกร่างครับ ไม่เอาดิ เอาหน้าใหม่ครับ รอแป๊บนะครับทุกคน รูบอกกูหน้าเป็นไงวะ อย่าแป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ใช้สูตรตามได้นะครับ ตัวนี้น่าสนใจแต่กูมีแค่หนึ่ง Robux อะซื้อเสื้อที่กูต้องการหมดแล้ว แล้วกูก็เพิ่งเจออันเนี้ย ครับ ครับ ใช่ แป๊บนึงนะครับ ใช้ภาพนี้วาดรูปก่อนนะครับ ให้สะอาดครับ เลยครับ ทุกคน คลิปนี้มันอาจจะยาวหน่อยนะ โอเคเสร็จแล้ว มาดูกัน โอ้ไม่ใช่นากู นี่ครับยังไม่ระบายสี นี่สอนเตะบอลรูปเขาไม่ได้สอนระบายสี ใช่แล้วครับ บ๊ายบายครับ